พ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาฮอดถึงที่หมายพอดีเนาะมาเฮ็ดทาสีอยู่บุรีรัมย์เนาะก็บ้านมาส่งอยู่กาแฟเบิ่งมาพ้อหมาตัวนี้เนาะเพิ่นมาทักทายกับหมู่เลยเนาะลูกสาวตัวแม่เลยครับตาสองสีนี่ฟ้าข้างหนึ่งแดงข้างหนึ่งมันคือเป็นจั่งซั้นนี่เห็นบ่สองสี มันหมาพันธุ์ผสมบ่นี่ผสมไซบีเรียนบ่มันคือเป็นตาสีนี่โอ้ยครับข้างหลังเป็นป่าอ้อยหมดเลยพี่น้องเป็นป่าอ้อยเบิดนี่ก็เป็นทุ่งนาเก่าเลยทุ่งนาทุ่งหยังพุ่นก็เป็นป่าอ้อย เป็นป่าหมดเลยนี่อ๋อป่าหมดเนาะพุ่นป่าอ้อยป่าหยังนี่เป็นร้านชาไข่มุกเก่าเพิ่นบ่นี่อืมข้างหลังเขาก็เฮ็ดสร้างหยังอู้แนมไปไกลต้นบักส้มโฮงเลยครับหน่วยแดงนี่คือตัวนี้ต้นใหญ่มันนี่ต้นเกมันเนาะบักส้มโฮงต้นยางใหญ่เจิดเถินอยู่พู้นก็ว่าแต่มันหลังใหญ่ปานใดเนาะเนี่ยสิถ่ายให้เบิ่งหลังก็ประมาณหนึ่งมันก็บ่ใหญ่ก็เก็บมาอีกประมาณสามมื้อเลยนี่เนาะหลังคือทรงร้านกาแฟเพิ่นเฮ็ดเป็นร้าน coffee อันนี้ประมาณมันก็เป็นร้าน coffee แท้เด้อนี่เบิ่งข้างหน้าพี่น้องเนาะมันเป็นร้านทรงนี่เรือนทรงนี่เป็นบ้านกาแฟหวะอืมพี่น้องเอ้ยเนาะหลังบ่ใหญ่ดอกขายร้านกาแฟติดถนนใหญ่ติดถนนใหญ่เนาะเป็นบ้านถนนใหญ่เลยนี่แต่ละเพิ่งเห็นหมาตาสองสีเนาะโอ้ยมันคลองนี่ก็มีปลาตัวนี้นี่เป็นคลองขึ้นมาบ่แม่นคลองน้ำทิ่มเด้อนี่คลองน้ำไหลลงไปพู้นใช้ล่ะบักโตขาวๆไปจั่งใดน่ะนี่เพิ่นก็ฉาบยังบ่แล้วเนาะห้องน้ำตัวน้อยๆห้องน้ำไหลไปสิฮ้อยเพิ่นเฮ็ดบั้งลานไว้สองอันเนาะนี่พี่น้องไว้แต่ไม้บ่เฮ็ดบั้งไลโอ้บั้งลานเพิ่นนี่บั้งลานน้อยนะครับบั้งลานกะทัดรัดบ่นี่สองอันบ่ได้ลองใส่มื้อใดจักมื้อสิลองใส่เบิ่งว่าสิถืกบ่ครับพี่น้องอันนี้เด้อบักตาสองสีเร็วนี่นะครับพี่น้องตาสองสีเลยมาหาพอเร็วสองสีจับมือแหน่จับมือก่อนลูกมาจับมือก่อนอือมันตาสองสีนะครับงามบ่พี่น้องเบิ่งแหน่อืมไปครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะสวัสดีแหน่บ๊ายบายสวัสดีครับ